ไม่คลายหรอกทานอาหารได้ดีบผาออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้ปกติมากๆเลยนะไม่มีอย่างนอนให้เพียงพอ8ชั่วโมงนอนบ้างได,ได้ได้ได้อยูไ่ได้อยู่แล้วก็บางทีก็ต้องแวะเวียนนะครับไปหาคลินิกบ้างไปพบแพทย์บ้างครับผมไปหาคุณหมอมสำคัญนาะสำคัญ,สำค,ญสำคัญเพราะว่าพอแน่นอนว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเหมือนเหมือนบางทีคอลลาเจนหรือว่าริบบิหรือว่าบางอย่าเนี่ยมันถูกเสียหายไปผ่านตามวัยเราต้องให้ หมอเนี่ยช่วยเพิ่มเติมหรือว่าส้นสนี้ครับที่สำคัญเราไม่มีเหมือนมิวไงวิวมีคนช่วยทาครีมมีคนช่วยทาครีมทาวิวมีคนช่วยทาครีมไงเป็นคนซัพพอร์ตทางใจแล้วกันะภายในสู่ภายนอกเออล่าสุดเธอไปแฟนมิวส์ญี่ปุ่นมาไปงานก็แฮปปี้มากๆเลย คิดว่าก็ไปมาหูหลายรอบมากๆแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ยังสปอร์ตอย่างเต็มที่มากๆครับแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นช่วงเดือนที่ไปญี่ปุ่นทีเหมือนกันเพราะว่าพอไปไฟมิสเสร็จปุ๊บกลับมาไทยประมาณยังไม่ถึงวีแล้วก็กลับไปอีกครับก็ไปโปรโมทให้เมืองอิบารากิเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ก,ก็ก็รู้แหละว่าคนไทยอ่ะชอบมากๆชอบไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากๆครับบางบางทีเหมือน เขาอยากโชว์ว่ามีอีกหลายเมืองนะที่ยังน่าที่มมมากซึ่งอย่างเช่นอิบารากิก็เป็นหนึ่งในเมืองนั้นก็คือห่างจากโตเกียวแค่ชั่วโมงเดียวเองครับก็มีหลายๆที่ท่องเที่ยวที่สามารถแบบะเวิ่งกันไปได้ก็เข้าไปดูไอจีได้เลยก็คอยโปรโมทอยู่เรื่อยๆว่ามีที่ไหนบ้างขอบคุณครับพวกไปแล้วก็เหมือนเปชวนแฟนญี่ปุ่นมาจั่ก็ดว่าเร็วๆนี้ครับคิดว่าคงช่วงปีหน้าเห็นดาวิเขาปายปีคุณค่ะผมปี ไปปีนะเขาไปปีเขาไปปีนี้ใช่ไหมเราทันเขาไหมไม่ทันอยู่เลยไปปีน่ะแบบปรึกษาใช่ไหมปรึกษาปรึกษากันเองใช่ไหมครับก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายๆรอบแล้วครับก็คือคิดว่าอยากทําบ้านก่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องบ้านเหมือนกันวอว่างๆก็มานั่งดูบ้านดูแบบบ้านกันครับแล้วก็ค่อยเป็นงานทิดครับ ม่ใช่ปัญหาสิมันเป็นแบบว่ามันปัจจัยหลักก่อนที่จะแบบแต่งงานก็ก็คิดว่าคิดว่าเป็นเป็น priority ที่เราให้ความสำคัญมากมากกว่าแล้วกันครับเพราะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยก็เหมือนแต่ละคนก็มีคอนโดมีบ้านของอาทางพ่อแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอายากมีบ้านของตัวเองที่เป็นเป็นสเปซที่สามารถอยู่กันสองคนอย่างแฮปปี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเรามาเริ่มสร้างบ้านที่แฮปปี้นั้นสองฝ่ายก่อนดีวกว่าครับ ฟังก์ชันต่างมันมัน for อะไรบ้างสำหรับฟังก์ชันต่างอ่ะคิดว่าอันนี้เราว่าทั้งสองคนน่ะรักการทำงานก็อาจจะมีพาที่เป็นห้องทำงานหรือแบบสตูดิโอบางอย่างที่สามารถใส่เข้ามาในบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอันนี้ตอนนี้เราต้องทำคอนเทนต์เยอะเนอะบางทีถ้ามีอยู่ในบ้านเลยก็สะดวกเหมือนกันครับไม่ออกไปไหนได้ไปจริงอยู่แต่ต้องเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของ ใ,ใช่ใ,นใ,นใช่ครับ<ๆ>ก็ก,ก็ก็ช่วยกันหมดเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็รู้สึกว่าอ่ต่างฝ่ายก็ต่างมีม,มีมีเพื่อนที่ชอบแฮงเอาท์บางทีก็อาจจะมีโซนที่ให้เพื่อนเ,นเข้ามาบ้านออได้มาแฮงเอาท์กันแฮปปี้อะไร,ยรอย่างงี้ครับทีบ้านก็เป็นชื่อสองคนใช่เป็นชื่อสองคนแน่นอนแตาคฟังก์ชันมันจะบานปลายเสียวเหมือนกันก็ก็คิดว่าถ้าบานปลายก็เป็นเต็บเพิ่มแล้วกันครับว่าเป็นชั้นเพิ่มาตั้งไว้ที่สิบ กี่สิบชั้นเลยหรอหรอกี่สิบล้านบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์เลยวางไวถึงร้อยไหมไม่ถึงไม่ถึงก็ประว่าหลักหลักหลักสิบนี่แหละครับเก้าสิบเก้าอีกหนึ่งถึงร้อยนี่แหละแต่ก็คู่โการปานป่ายมากเลยก็เสียวๆเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าเราสร้างบ้านทั้งทีก็คิดว่าเต็มที่กับมันเลยก็ดีเหมือนกันมันเริ่มอะไอยังไงตอนนี้แบบตอนนี้แบบหรอก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนตอนแรกมีแค่ที่จอดรถตอนนี้เริ่มมีอย่างอื่นแล้ว จากลงรถแล้วจากลงรถแล้วเริ่มมีอย่างอื่นก็แต่อย่างมีอย่างมียิ้มเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองคนก็ชอบออกกำลังกายเีอไม่เหนื่บ้านเออไม่ไปน้ำต้องนะโอ้ยสาวไปน้ำดูแลยากนะสาวไปน้ำอ้าวคุณชอบเดราไปถอดที่อื่นแล้วกันเลยเออวันน้ต้องไปเที่ยวเออแต่ว่าก็ไปรู้เป็นร่างเป็นรู้เป็นร่างมากขึ้นครับผมก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้เพื่อนไปปลายปีเราก็แบบปลายปีน้อยไอเราชิลๆเราไม่รีบเราไม่รีบสั่งมา ไม่มีเลยครับคือคิดว่าความลงตัวตอนเนี้ยน่าจะหมอดูยังไม่ได้ดูหมอเลยคือคือบางทีมันก็ดูเลิกก่อนเลยแบบดูเลิกในการแต่งอะไรก็ยังไม่ได้แบบไปปรึกษาหมอจริงจังเลยเอามมาไงเป็นมามาเนอะมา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 ก็คือเซียนเือนกับที่มามาเดินดูเดนูที่เออเพราะว่าเหมือนสมการผูอ่ะดูเจอพี่เตอกับพี่ใหม่มาอันนั้นแบบว่า ใหม่นำทัพแน่นอนบ้านเราเป็นยงไงบ้างบ้านนี้ช่วยๆกันครับช่วยช่วยกันแบบแชร์ๆชร์กันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนบางบางพีมันจะขยับได้เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องมาต้องทำด้วยกันอะไรมาถึงจะค่อยๆขยับเพราะว่าไม่งั้นก็ต่างฝ่ายก็ต่างทำงานตัวเองเหี่ใหม่พี่เต๋อเขาเรียกใช่ไหมเขาไฟกันมันเป็นอย่างนั้นไหมบ้านเราสงสารพี่เต๋อเลยแซวแซวไม่ต้องแซวเขาเพิ่งบอกเขาเพิ่งออกตัวกันแรงตตามนั้น ครับทุกคนแต่บ,บ้านเราก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปช,ๆชิวๆครับแสดงว่าไม่มีตัวไม่มีการเปิดไม่ไม่ชิวๆเลยชิวๆก็ไปด้วยกันนด้เลนะเออฮือฮื <laughs> อฮืปนนค,ค,คือฮือฮือฮืนฮืนกกนนอฮาอฮืออฮนอนืนอฮือฮือนือฮือฮือฮืตฮอฮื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 อกือฮือ้อฮือือออนออ แล้วอยู่ๆเขาก็โวยวายขึ้นมาออว่าแปดวีแล้วทำไมไม่มองออนี่บอกมองทำไมแปดวิอะไร <laughs> แล้วเขาก็บอกเนี่ยเพิ่งไปอ่านเจอมาบอกว่าคนรักกันเนี่ยถ้าเราถ้าคนรักกันถ้าเราจ้องอีกคนนึงอ่ะแปดวิอ,อ,อีกคนนึงก็ต้องหันมาภายในแปดวิออนี่บอกขอเพิ่มได้ไหมขอเพิ่มเวลาได้ไหมบางทีเราโฟกัสเล่นเกมอยู่กัก็ดูเป็นคอนเทน์น่รรักดีเ้ามาทำเล่นแฟ่นๆหลายคนบอกว่าชอบความวีนี ควาวีนี้งงมากเลยอะไรเงี้ยก็ก็น่ารักดีครับตอนเขาเล่าให้ฟังก็ตลกดีแสดงว่าเป็นแค่คอนเทนต์หรือมีมีมีอยู่อย่างนี้ในชีวิตจริงบ้างโอ้คืนนั้นนะคืนนั้นหันไปไหนไม่ได้เลยต้องคอยหันมองตลอดจ้องอยู่อย่างน้เล่นเกมมองเกมไม่ก็หันไปมองเออปวดคอฟีหวาดระแวงไปเลยฟีหวาดระแวกก็น่ารักดีครับเอพราะคนดันไม่เขาไม่เคยเห็น นังวีนอะไรดีได้ใช่ใช่ก็เลยเอก็คอนเทนต์น่ารักเหมือนแบบพอพอเล่นจริงแล้วมันน่ารักดีเลย<ช>เอามาลองเล่นใน t i k t o ็อกดูเลยวก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนเทนต์นนนแต่ก็จริงด้วยแหละไม่ต้องหันไปมองตลอดเลยเออเพราะว่าคือ,อว่าเรางานกันจริง<ต>รงานกันจริงแต่ตอนนี้ขอขยายเวลาอยู่ตอนตอนนี้บอกว่าถ้าถ้าใกล้แปดปีแล้วยังไม่หันกลัมาอยู่โบกมือให้ด้วยโบกมือให้ด้วยโบกมือให้ด้วยเล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่เออโอเคไหม ขอ,ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ